สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปก่อน ส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ คือคลิป เซอร์วิส นะครับ คันนี้เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับ น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศน้ำมันเบรกหน้าหลังให้กับ Honda ซี บี สามร้อย อาร์ คันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดกรุงเทพนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป เซอร์วิสกันเลยนะครับ ลุย ลูกค้าสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้จะมีกระจกเดิมให้ท้ายเดิมให้นะครับ ท้ายเดิมแต่งมีให้นะครับอ่าเออท้ายเดิมแต่งนะท้ายท้ายแต่งมีให้นะ เพราะว่าจริงๆที่ใส่เป็นสภาพแบบนี้นะกระจกสี่อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจนะครับ คือพรุ่งนี้ผมจะต้องนำรถไปตรวจสภาพอ่าเพื่อนำนำรถคันนี้ไปโอนก่อนที่ให้ลูกค้าได้รับรถนะครับ คันนี้ก็เลยต้องใส่กระจกเดิมท้ายเดิมให้ครบถ้วนนะครับอ่าทางขนส่งเขาบังคับมานะครับ โอเค พอผมจะส่งรถผมจะต้องถอดกระจกเดิมแล้วใส่ท้ายแต่งให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนกรองอากาศกันก่อนครับ ถอดท้ายง่ายๆนะครับลุย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ ตอนนี้ผมเปลี่ยนน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูเลขไมล์กันนะครับ ว่าผมเปลี่ยนให้ตอนไหนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะครับ อ่า นี่น้ำมันเบรกนะครับ ใสๆครับ เบรกหลังอยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ นี่ พร้อมกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นำรถไปตรวจสภาพพร้อมให้กับขนส่งมารับรถไปให้ลูกค้านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย